ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ จากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย อันนี้วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของ เอ่อกายวิภาคศาสตร์หนึ่งในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ตอนที่สอง ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายซะก่อน ที่เรียกว่า male reproductive organs นะครับ reproductive organs อวัยวะเพศชายนั้นก็สามารถแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คืออวัยวะที่เราเห็นจากภายนอกคือส่วนนอกและก็ภายใน อวัยวะส่วนนอกนั้นประกอบไปด้วยสองส่วนคือถุงอัณฑะที่เราเรียกว่า scrotum และก็ลึงหรือองคชาตที่เรียก penis นี่ถ้ามองจากภายนอกเราก็จะเห็น scrotum และก็ penis ส่วนอวัยวะเพศชายที่อยู่ภายในก็จะมีหกส่วนได้แก่ ลูกอัณฑะที่เรียกว่า testis ก้านอัณฑะ epididymis นะครับ ท่อน้ำอสุจิ vas deferens ถุงเก็บน้ำอสุจิ seminal vesicle ต่อมลูกหมาก prostate glands ต่อมขับเมือก Cowper's glands นะครับ มี testis epididymis vas deferens seminal vesicle prostate glands Cowper glands นะครับ อันนี้ก็เป็นอวัยวะที่อยู่ภายในของเพศชาย อันนี้เราก็มาดูกันนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นภาพ อันนี้ภาพตัดขวาง อาจแบ่งครึ่งเลยนะ อาจแบ่งครึ่งซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นส่วนของ penis ที่เห็นจากภายนอก แล้วก็ scrotum อันนี้ scrotum ส่วน testis จะอยู่ในส่วนของ scrotum แล้วก็มี epididymis ที่เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆตัวงูตัวหนอนอะไรเนี้ยที่ที่วางอยู่บน testis นะครับ epididymis หรือก้านอัณฑะ แล้วก็จะมีท่อที่ยาวขึ้นไป vas deferens หรือ ductus deferens นั่นเอง คือก้านอัณฑะนะผ่านกระดูก pubic bones เข้าไปนะก็ลอดไปคล้องกับ อันนี้เป็น urinary bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ ไปคล้องสอดเข้ากับลอดใต้ ureter หรือท่อไตนั่นเองนะแล้วก็วกกลับมา ตรงนี้ก็จะเป็น seminal vesicle ถุงเก็บน้ำเชื้อนั่นเอง seminal vesicle นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อ ejaculatory duct นะครับ ท่อที่ฉีดน้ำเชื้อ แล้วก็ผ่าน prostate gland prostate gland ก็คือต่อมลูกหมาก เห็นไหมว่าท่อตัวนี้ก็จะต้องผ่านต่อมลูกหมากมาด้วย แล้วก็จะมี bulbourethral gland หรือเรียกอย่างว่า semivesical gland glands นั่นเอง bulbourethral โทษทีเป็น Cowper's gland ส่วนนะฮะ semivesical gland เอ่อ semivesical gland นั้นอยู่ข้างบน ตัวนี้เป็น Cowper gland นะครับ ซึ่งจะเป็นท่อที่ต่อกับ ท่อ ejaculatory duct นั่นเองนะฮะอันนี้แล้วก็ส่วนมาเป็น urethra ซึ่งเป็นท่อที่ใช้ร่วมระหว่าง นะฮะอันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะร่วมกันระหว่างท่อนำอสุการนำอสุจิ น้ำน้ำกามหรือ น้ำปัสสาวะที่ใช้ท่อนี้ร่วมกันก็คือ urethra อันนี้เป็นภาพด้านข้าง ส่วนมาดูถ้าเรา แบ่งมาดูทางด้านหน้า ก็จะเห็นเป็น glans penis นี่ glans penis คือบริเวณ ปลายสุดของ ของ penis นั่นเอง penis คือเป็นลำ เป็นแท่งนะครับ ก็จะเห็นมี มีท่อ ออกมาตอนนี้เป็น prostate gland ครับตัวนี้ จะเห็นว่าช่องของก็จะมีรูช่องผ่านเข้าสู่ urethra ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นไหมว่าจะ นี่เป็น testis แล้วก็ vas epididymis ตัวนี้ แล้วก็ vas deferens นะครับลอดเห็นไหมอันนี้เป็น ureter ที่มาจากไต ตัว ตัว vas deferens ตัวนี้ก็จะ สอด นะครับสอด ไปที่ ureter นั่นเอง แล้วก็ลงเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็น seminal vesicle seminal vesicle glands นะ ก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมี bulbourethral gland หรือ Cowper gland อันนี้เป็น prostate gland หรือเป็น เป็นอัณฑะเออโทษทีเป็นต่อมลูกหมากนะครับ นี่คนที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมาก ถ้าต่อมลูกหมากมันโตมันก็จะบีบเอาช่อง ช่องที่นำน้ำอสุจิหรือช่องน้ำปัสสาวะเนี่ยตีบลงด้วย ก็จะทำให้ปัสสาวะลำบากนะครับตรงนี้ แบบนี้ก็เป็น ductus deferens epididymis testis นะครับ อันนี้ก็เป็นอวัยวะภายในทั้งภายในภายนอกที่เรามองเห็น ของเพศชาย ทีนี้เรามาดูในส่วนแต่ละส่วนนะครับ ถุงอัณฑะที่เรียก scrotum นั้นก็เป็นถุงหุ้มลูกอัณฑะ testis อีกที ส่วนต่างๆของ และส่วนต่างๆของ spermatic cord นะครับ ผิวหนังถุงอัณฑะมีลักษณะบาง เป็นรอยย่นสีคล้ำ อันนี้ก็มีหน้าที่รักษาอุณหภูมินะครับ ตัวถุงอัณฑะหรือ scrotum เนี่ย ให้พอดีกับการเจริญเติบโตของอสุจิ และก็ป้องกันอันตรายที่เกิดกับลูกอัณฑะด้วย ตัว scrotum นี้ก็เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ รักษาอุณหภูมิ แล้วก็ปกป้องตัว testis ส่วนลึงค์หรือองคชาตหรือ penis อันนี้ก็ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อซึ่งยืดหดตัวได้ เราเรียกว่า erectile tissue ภายในประกอบไปด้วยหลอดเลือดมากมายนะครับ มีลักษณะเป็นหลอด เป็นหลอดกลมหลอด นะครับ รูปทรงกระบอก สามส่วน นะเป็นหลอดๆเลยนะครับสามส่วน นะส่วนแรกเรียกว่า corpus cavernosum ซึ่งมีสองส่วน นะตัว cavernosum เนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วน corpus cavernosum ตั้งอยู่ด้านบน นะ ส่วน corpus spongiosum นั้นอยู่ทางด้านล่าง มีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อฟองน้ำ หุ้มอยู่โดยรอบ ท่อปัสสาวะที่เรียกนะเรียกว่า urethra นั้น ใช้เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะและน้ำอสุจิที่ออกสู่ภายนอก มี corpus cavernosum นั้นอยู่รอบอยู่ด้านบน ส่วน corpus spongiosum spongy ก็คือพวกฟองน้ำนั่นเองอยู่ด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ชั้นนอกสุดขององคชาตมีหนังหุ้มอยู่ตลอดเลย ความยาวก็คลุมไปถึงปลายสุด ซึ่งจะมีรูปร่างคล้ายดอกเห็ดที่เรียกว่า glans glans penis นะฮะ glans แปลว่าใหญ่เดี๋ยวก็แก้ไขนิด glans D นะฮะตัว D glans glans penis นะก็เป็นเป็นส่วนปลายที่ขยายใหญ่ขึ้น นะครับ glans penis บริเวณนี้จะมีความ มีความไวต่อความรู้สึกมาก เนื่องจากมีเส้นประสาทมาเลี้ยงมาก หนังที่หุ้ม glans penis นะครับ หนังที่หุ้ม glans penis นะฮะเดี๋ยวนะ ตัวที่ หนังที่หุ้ม glans penis นั้น นะครับ บริเวณหนังนี้เราเรียก preputium นะครับ preputium หรือ foreskin preputium หรือ foreskin นะฮะ อันนี้ก็มาดู ไอ้ต่อมที่เราพูดไปแล้ว ต่อม bulbourethral gland นี่ก็คือต่อม Cowper's นะจะอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นกระเปาะอยู่ซ้ายขวา อันนี้เป็น prostate gland หรือต่อมลูกหมาก แล้วก็ มี ejaculatory duct นะเป็นท่อ <coughs> ที่นำน้ำเชื้อลงมา Seminal vesicle เป็นถุงเก็บเลยถุงเก็บน้ำเชื้อนั่นเองนะครับ Ductus deferens นะฮะก็เป็นท่อนำน้ำท่อน้ำอสุจิ แล้วก็อันนี้เป็น glans glans penis อ่าตัวทีแก้ไขตัวนี้มันไม่ glans บางงานก็มีตัวดีมันไม่มีตัวดีนะครับไม่เป็นไร <coughs> ทางด้านการแพทย์นั้นเราถือว่าไม่มีประโยชน์ แต่แล้วก็ยังสามารถเก็บสะสมเชื้อโรคในบริเวณที่เราเรียก prepuce หรือ foreskin ตัวนี้อาจจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย ถ้ารักษาความสะอาดไม่ดี ในทางปัจจุบันทางการแพทย์จึงมักจะแนะนำให้มีการตัดหนังหุ้มปลายตั้งแต่แรกเกิดที่เราเรียกว่า circumcision circumcision นะครับ ตัวนี้ circumcision ก็เป็นการตัดหนังหุ้มปลาย ก็เคยเป็นเป็นคำเป็นคำพูดที่หมายว่าไปตัดหนังหุ้มปลายนั่นเอง circumcision ส่วนลูกอัณฑะ testis อันนั้นเป็นต่อมก็เรียกว่า glandular glandular organs ซึ่งจะมีอยู่สองต่อม มีรูปร่างคล้ายรูปไข่นะกว้างคูณยาวประมาณสองคูณสี่เซนติเมตร น้ำหนักประมาณห้าสิบกรัม ในขณะที่อยู่ในทารกนะครับ ลูกอัณฑะก็จะอยู่ในช่องท้องของเด็ก และจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาตามขาหนีบเรียก inguinal canal นะเคลื่อนตัวออกมาทั้งสองข้าง ในช่วงแรกที่เด็กแรกเกิดก็จะอยู่ในช่องท้องก่อน แล้วก็พอโตขึ้นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา ลงสู่ถุงอัณฑะหรือสโคตุม เมื่อทารกอยู่ในครรภ์ได้แปดเดือนหรือก่อนคลอด ช่วงแรกก็จะอยู่ภายในตัวในในช่องท้องก่อน แล้วค่อยออกมาตอนประมาณอายุแปดเดือน ตอนอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์นะครับ บางรายอาจจะพบว่าเคลื่อนลงมาหลังหลังคลอดก็ได้ ถ้าเด็กอายุล่วงไปถึงสิบสองขวบ ยังคลำลูกอัณฑะไม่พบลูกอัณฑะก็ควรปรึกษาแพทย์นะครับ หน้าที่ของอัณฑะ อันนี้ก็เป็นที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าสเปอร์มาโตซัวหรือสเปิร์ม และอีกส่วนหนึ่งทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ ซึ่งทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับ ที่เราคุ้นหูก็คือเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมลักษณะความเป็นชาย โดยก็จะเริ่มการทำงานเมื่อชายเข้าสู่วัยรุ่น โดยมีต่อมใต้สมองเป็นตัวกระตุ้นนั่นเองนะครับเทสติส ซึ่งจะมีผลทำให้ชายมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไป เช่นเสียงแตกอันนี้ที่เราบอกว่า secondary characteristics นั่นเอง ขนที่ขึ้นรักแร้หนวดเครากล้ามเนื้อเป็นมัด อันนี้ก็เป็นผลจาก ฮอร์โมน อันนี้ก็เป็นรูปร่างตัวสเปิร์มนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน นะเรียกว่าส่วนหัว head ส่วนกลาง นะครับ mid piece แล้วก็ส่วนปลาย นะซึ่งมี principal piece นะ ตัวพลังงานที่ทำให้ขับเคลื่อนก็คือไมโตรคอนเดรียตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของส่วนกลาง ส่วนหัวก็จะมีอะโครโซมและก็นิวเคลียสนะครับอะโครโซมอยู่ด้านนอกสุด นะฮะแล้วก็นิวเคลียส นะแล้วก็ end piece เลย อันนี้ส่วนปลายสุด ตัวอสุจินั้นมีลักษณะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องตัวอสุจิบ้าง ตัวอสุจิหรือสเปิร์มนั้นมีลักษณะคล้ายลูกกบ ซึ่งมีขนาดเล็กมาก มีความยาวประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตร ประกอบไปด้วยส่วนหัวที่เรียกว่า head มีลักษณะกลมและรี แล้วก็มีสารอะโครโซมที่เมื่อกี้เห็นรูปไปแล้ว อะโครโซมสำหรับย่อยผิวนอกของไข่ก่อนเข้าผสม ตัวอะโครโซมเนี่ยมี มีหน้าที่ไปย่อยผิวนอกของไข่ นะก่อนที่ช่วงที่เจาะทะลวงเข้าไป ส่วนคอและส่วนกลางและส่วนหางก็จะมี flagellum flagellum คือส่วนหางเนี่ยทำหน้าที่โบก ไปมาทำหน้าที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ในการหลั่งน้ำอสุจิครั้งหนึ่งหนึ่งก็จะมีสเปิร์มาโตซัวอยู่ประมาณ ห้า สี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านตัว ซึ่งจะมีอายุอยู่ได้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ชั่วโมง ก็คือมีอายุอยู่ได้หนึ่งวันนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็น เรียนรู้ตัวอสุจิหรือสเปิร์ม เห็นไหมมีส่วนของ head mid piece แล้วก็ tail หาง นะซึ่งสเปิร์มาโตซัวก็ถูกสร้างขึ้นโดยที่สร้างขึ้นในถุงอัณฑะ นะครับในทันทะซึ่งมีท่อที่เราเรียกว่า seminiferous tubule ซึ่งขดอยู่ไปมาตัวเนี้ย นะอยู่ภายใน testis เป็นตัวสร้างนะครับสเปิร์ม สร้างด้วย semini seminiferous tubule นะ ตัวนี้นะครับที่อยู่ภายใน ในในในอัณฑะนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นมากขึ้น head ก็จะมีนิวเคลียสเห็นไหม แล้วมีอะโครโซมซึ่งอยู่ตรงด้านหน้าเลย ส่วนของส่วนกลางก็จะมีไมโตรคอนเดรีย ซึ่งมีลักษณะเป็น spiral shape คือ อ่าเป็นม้วนเป็น เป็นเกลียวนะครับ เป็น middle piece แล้วก็ส่วนหาง พวกนี้ก็จะเป็น plasma membrane นะฮะ มี flagellum เป็นตัวช่วย อันนี้เป็นลักษณะของตัวสเปิร์ม ทีนี้มาดูส่วนนี้ก้านอัณฑะ epididymis เรียกว่าก้านอัณฑะ อันนี้มีลักษณะเป็นหลอดหรือท่อเล็กๆที่ขดไปมา อยู่ภายในลูกอัณฑะ มีอยู่ประมาณสามร้อยท่อ เขาบอกว่าถ้านำท่อเหล่านี้มายืดออกจะได้ความยาวประมาณยี่สิบฟุตเลย โอ้ยืดออกมายี่สิบฟุตแต่ขดอยู่ใน ในใน ในถุงอัณฑะ ตัวนี้หน้าที่หลักก็คือเป็นที่พักชั่วคราวของเชื้ออสุจิที่เจริญเติบโตเต็มที่ นะครับ ก็คือ seminiferous tubule ที่อยู่ในอัณฑะนั้นเป็นตัวสร้างเสร็จแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่ epididymis หรือก้านอัณฑะ ซึ่งตัว ซึ่งผลิตจากอัณฑะก่อนที่จะส่งไปยังท่อนำอสุจิหรือท่อน้ำอสุจิหรือ vas deferens ก็จะมาพักอยู่ที่ที่ epididymis หรือก้านอัณฑะซะก่อน นะครับ ส่วนท่อนำอสุจิหรือท่อน้ำอสุจิหรือ vas deferens นั้นมีสองท่อเป็นท่อเป็นหลอดที่อยู่ถัดจากก้านอัณฑะ ท่อนำอสุจินี้จะผ่านเข้าสู่ช่องท้อง แล้วออกมารวมกับนะถุงเก็บน้ำอสุจิที่เรียกว่า seminal vesicle ก็จะมีถุงเก็บอสุจิ ถุงเก็บน้ำอสุจิตัวอสุจินี่ นะมาตาม vas deferens แล้วก็น้ำอสุจิก็จะมาหลั่งร่วมกัน แล้วก็จะต้องผ่านต่อม ลูกหมากออกไปต่อกับท่อปัสสาวะหรือยูเรทรา สำหรับนำตัวอสุจิออกสู่ภายนอกนั่นเอง และจากความรู้เรื่องนี้จึงสามารถทำหมันชายด้วยการ ผูกท่อนำน้ำอสุจิจากก้านอัณฑะทั้งสองท่อไว้ เราเรียกการ ทำหมันชายหรือการผูกท่ออสุจินี้เรียกว่า vasectomy นะครับ มาจากการ ตัดและผูกผูกและตัดนะผูกและตัด หรือผูกไว้ก็ได้ถ้าเป็นชั่วคราวก็ผูก vasectomy ถ้าตัดเลยก็ ตัดแล้วก็ผูกอันนั้นทำหมันถาวรแต่ถ้าทำหมันชั่วคราวก็คือผูกไปเฉย คือไม่ให้ตัวอสุจิมันมารวมกับน้ำอสุจิออกไปได้นั่นเองนะครับ vasectomy ส่วนถุงน้ำเก็บอสุจิ seminal vesicle ก็มีลักษณะคล้ายหลอดผสม กับถุงคือมีลักษณะเป็นถุงด้วยหลอดด้วย มีอยู่สองถุง ซึ่งอยู่ระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับทวารหนักเรกตัม เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เก็บตัวอสุจิ และสร้างน้ำกามที่เรียกว่าซีเมน นะ ถุงเก็บน้ำเนี่ยก็เก็บตัวอสุจิด้วยแล้วก็สร้างน้ำกามด้วยที่เรียกซีเมน ซึ่งมีลักษณะเป็นเมือกสีขาวขุ่นและข้น น้ำกามที่สร้างขึ้นนี้ก็จะทำให้ตัวอสุจิสามารถเคลื่อนไหวไปได้ นะครับ ส่วนต่อมลูกหมากที่เรียกว่า prostate gland เป็นต่อม ที่เรียก prostate gland เป็นต่อม โตขนาดลูกหมาก อยู่ใต้รูเปิดด้านในของท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะคือยูเรทรานะฮะ หน้าที่สำคัญของต่อมลูกหมากคือขับน้ำ นะครับซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆและในน้ำนี้ก็ประกอบไปด้วยสารพวกโซเดียมโพแทสเซียม แคลเซียมโปรตีนกลูโคสวิตามินซีกรดซิตริก และคอเลสเตอรอล เพื่อรวมกับถุงน้ำอสุจิ ซึ่งมีลักษณะข้นเหลวสีขาว อันนี้ก็จะรวมกันออกมาเป็น เป็นน้ำอสุจิซึ่งเกิดจากน้ำจากต่อมของเซมินิ seminal vesicle แล้วก็จากต่อมลูกหมากรวมทั้งตัวอสุจิ นะครับก็ออกมานะครับ ปกติน้ำที่ขับออกจากต่อมลูกหมากก็จะเป็นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำนี้จะทำหน้าที่หล่อเลี้ยงและให้อาหารแก่ตัวอสุจิ ที่ถูกส่งออกมาจากก้านอัณฑะ ดังนั้นในน้ำอสุจิหรือ seminal fluid ที่หลั่งออกมาแต่ละครั้ง ก็จึงก็ประกอบไปด้วยเชื้ออสุจิสเปอร์มาโตซัว กับน้ำที่ขับจากต่อมลูกหมากร่วมกับถุงน้ำถุงเก็บน้ำอสุจิก็คือจาก prostate gland แล้วก็ seminal vesicle นะครับรวมกันมานั้นน้ำอสุจิคือเป็นตัวรวมเป็นส่วนที่รวมมา ส่วน อีกต่อมหนึ่งที่น่าสนใจคือต่อมขับเมือกหรือเรียกว่า Cowper's gland เป็นต่อมที่มีรูปร่าง กลม เท่าเม็ดถั่วก็จะมีอยู่สองต่อมซ้ายขวา มีท่อที่คู่ไปกับท่อน้ำอสุจิ โดยอยู่ตอนล่างของต่อมลูกหมาก และมีรูเล็กๆที่เปิดเข้าสู่ผนังของท่อปัสสาวะยูเรทราด้วย ตัวต่อม Cowper's gland นี้จะทำหน้าที่ขับน้ำหล่อลื่น ซึ่งเป็นน้ำเมือกใสๆไปยังองคชาตเมื่อมีความรู้สึกทางเพศ ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคในการร่วมเพศ และก็ยังทำหน้าที่ชำระล้างองคชาตให้สะอาดอีกด้วย กล่าวคือหน้าที่ชำระล้าง กรดจะกรดนำไปล้างอะไรครับก็คือล้างกรด กรดของน้ำปัสสาวะที่เคลือบท่อปัสสาวะอยู่ ทำให้ตัวอสุจิไม่ต้องตายไปเสียก่อนในขณะที่เคลื่อนออกมา ก็คือ Cowper's gland เนี่ยเข้าไป ไปปะไปลดความเป็นกรดของน้ำปัสสาวะที่ค้างๆอยู่ในท่อปัสสาวะเพราะมันเป็นท่อที่ใช้ร่วมกัน ไปชำระล้างแล้วก็ทำให้เกิดน้ำหล่อลื่น ช่วยในการร่วมเพศนะครับ นี่น้ำอสุจินี้ซีเมนเนี่ย ที่หลั่งออกมาจากเพศชายประกอบไปด้วยสเปิร์ม และน้ำเมือกจากต่อมต่างๆเช่นถุงเก็บน้ำเชื้อต่อมลูกหมากและต่อมคาวเปอร์ส น้ำอสุจิที่หลั่งออกมาแต่ละครั้งอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม มิลลิลิตร นะของเหลวที่มาจากต่อมลูกหมาก นั้นจะมีความเป็นด่างจะช่วยลดความเป็นกรด ของน้ำคัดหลั่งจากต่อมอื่นๆด้วย ส่วนของเหลวจากต่อม seminiferous และ mucous gland จะมีลักษณะเป็นเมือก นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่วิเคราะห์ออกมาในส่วนของน้ำอสุจินะครับ อันนี้ก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับต่อมอัณฑะก็จะผลิตตัวอสุจิอันนี้ผลิตทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็ส่งมาตามท่อสองสลึงที่เรียกว่า vas deferens มาเก็บไว้ที่ถุงน้ำกาม น้ำกามก็จะหลั่งออกมาอีกทีหนึ่งอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ก็จะเริ่มผลิตอสุจิผลิตไปจนถึงอายุ เจ็ดถึงแปดสิบ ปี อันนี้เป็นการสรุปนะครับ อันนี้ก็ก็ได้รู้จักอวัยวะเพศชาย และกระบวนการสร้างกระบวนการผลิตน้ำอสุจิแล้วอาจารย์ก็ขอจบบรรยายตอนที่สองไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ